ตังค์นะหาเมื่อไหร่ก็หาได้ แต่คนข้างตัวที่เหมาะนะหายาก คนที่จะเคียงบ่าเคียงไหล่ รู้จักตัวตนของเรา รถคันหนึ่งแลกกับการได้เห็นธาตุแท้ของคน เป็นราคาที่รับได้
I see dead eyes on the verge of suicide. I